สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาเปิด กระสอบ ใหม่ของตะกร้านะคะ วันนี้เข้าเป็น ก้นหวายแท้นะคะทุกคน เราจะมาดูสีกันนะคะว่าล็อตนี้เข้ามามีสีมีแบบไหนบ้างนะคะ เราก็จะเริ่มจากไซส์ S ก่อนเลย ไซส์ S ใบแรก สีม่วงแปดเหลี่ยมนะคะ1ใบ ไซส์ S กลม S กลมน้ำตาล แล้วก็ S เขียวแปดเหลี่ยม มี1ใบนะคะ มาล็อตนี้นะ อันนี้ก็เป็น S กลมน้ำตาล อีก1ใบ น้ำตาลเป็น2ใบ3ใบกับตรงนั้น อันนี้เป็น S แดง กับ น้ำตาล เป็นล็อตนี้ S มาทั้งหมด5ใบนะคะทุกคน5 6ใบ กลม3ใบ กลม4ใบ แล้วก็แปดเหลี่ยม2ใบนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่ เอาลืม อันนี้ยังค่ะนี่โอ้ย S อีกพี่น้อง S น้ำเงินแปดเหลี่ยมอีก1ใบ S เขียวกลม อีก1ใบ รวมทั้งหมดมา6 7 8ใบ8ใบนะคะ เรามองไม่เห็น ขออภัยด้วย ต่อไปเป็นไซส์ M M แดงแปดเหลี่ยม1ใบ M ลี M ลีน้ำเงิน M ลีน้ำเงิน1ใบ M กระเป๋า1ใบ แบบฟ้านะคะ M ลีแบบฟ้า1ใบ M สี่เหลี่ยมสีชมพู 1 ใบ M ลีม่วง 1 ใบ สี่เหลี่ยมม่วง สี่เหลี่ยม M ม่วง 1 ใบ แปดเหลี่ยมเขียว 1 ใบ แปดเหลี่ยมเขียว M อีก 1 ใบ สีเขียวมี2สีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นสีเขียวออกเข้มๆ อันนี้สีเขียวแสด มีสองแบบนะคะ สีเขียว บางรุ่นก็จะเป็น แล้วก็มีใบนี้ เขียวนี้สี่เหลี่ยม 1 ใบ น้ำเงินแปดเหลี่ยม 1 ใบนะคะ สำหรับไซส์ L ไซส์ L น่าจะมาประมาณ 2 ใบเป้าเราว่าไซส์ L มา 2 ใบ L มาน้ำตาลแปดเหลี่ยมกับเขียวแปดเหลี่ยม 2 ใบนะคะ ล็อตนี้มาแค่นี้นะคะทุกคน คือเขาทำเสร็จแค่ไหนเขาก็จะส่งเรามาแค่นั้นก่อนนะคะ เราไม่สามารถที่จะสั่งให้เขาทำได้เยอะขนาดนั้น ใครสนใจใบไหนหรือว่าใครจองใบไหนไว้ ทางร้านลืมก็ขอความกรุณาทักแชทมาด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้ง หาแชทไม่เจอนะคะทุกคน วันนี้แล้วก็จะขอจบคลิปรีวิวสีตะกร้าแล้วก็ทรงตะกร้า เข้าใหม่ของก้นหวายไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ติดตามคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอลายหรือว่า ตะกร้าเข้าใหม่นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดการ ติดตามคลิปใหม่ๆของเราขอบคุณมากมาย FC ที่กดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย